ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาอัปเดตเจ้ารวยๆ นะครับผม โอ้ วันนี้เจ้ารวยๆ ทำงานสบายมากครับผม วันนี้งานสบายนะครับผม เมื่อวานฝนตกนะ โอ้ ไถสบายเลยวันนี้ ชื่นฉ่ำนะครับผม วันนี้นะครับผม วันนี้ก็เย็นสบายไม่ร้อนนะครับผม โอ้ ชาวนา ชาวนาเห็นฝนตกมาก็ดีใจมากเลยนะครับผม ไม่ว่าใครนะครับผม เมื่อวานก่อนนะ ไถไปสองนาแล้ว แต่ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ แต่วันนี้ โอ้โห สบาย เมื่อวานฝนตก วันนี้ไม่ได้รับจ้างนะ วันนี้ไถนาตัวเอง ประมาณ 10 ไร่นะ วันนี้นะ เจ้ารวยๆ ก็ ไม่ต้องเร่งนะครับผม ช่วงนี้นะครับผม รถไถเยอะนะ เราไม่ต้องไปเร่งไปรับจ้างนะ ทุกวันนี้รถไถเยอะ มีเกือบทุกบ้านแล้วนะครับผม คูโบต้านะครับผม 2 ปีคืนหลัง ต้องเร่งนะครับผม ไถวันหนึ่งอย่างน้อยก็ 20 ไร่นะ ไม่ได้หยุดได้หย่อนนะ รถก็สะเทือนฟ้าสะเทือนดินนะ ต้องทำเวลา เพราะว่าชาวนานะ เห็นคนนั้นหว่านข้าวก็อยากหว่านกับเขานะครับผม เราต้องเร่งนะ <laughs> ก็เข้า เจ้ารวยๆ สบายๆ นะ วันนี้ เข้าดีมากนะครับผม ถ้าดินเปียกอย่างนี้ก็สบายนะ พรุ่งนี้ก็วันเลือกตั้ง เจ้ารวยๆ ก็จะไปปั่นข้าวนะ ประมาณ 6 ไร่ เลือกตั้งเสร็จนะ พรุ่งนี้นะ วันที่ 14 พฤษภาคม วันเลือกตั้งนะครับผม แต่ยังไม่รู้นะครับผม พรุ่งนี้นะ ใครจะเป็นนายกคนใหม่ก็ยังไม่รู้นะครับผม ต้องประมาณ 17 18 หรือเปล่านะ ถึงเขาจะสรุปคะแนนทั่วไทยได้นะ ครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ FC เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปนะครับผม ก็เจ้ารวยๆ ของเราก็ออกไปแล้ว แต่ไม่แน่นะ งวดนี้นะ ก็มีลุ้นอยู่นะ สวัสดีครับ